จากการสะสมสารอาหารมานานหลายปี ส่งขึ้นไปตามลำต้นที่ทอดตัวสูงมากกว่า 20 เมตร ทำให้ตาลโตนดถือเป็นราชาของความหวานชั้นเลิศ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของความอร่อยอีกมากมาย โดยภูมิอากาศที่ร้อนชื้นติดทะเลของจังหวัดเพชรบุรี ทำให้ที่นี่เป็นเหมือนสวรรค์ของพืชดึกดำบรรพ์อย่างตาลโตนดที่มีวิวัฒนาการสายพันธุ์ตามธรรมชาติมาอย่างยาวนาน จนทำให้ตาลโตนดเป็นพืชที่ให้ความหวานหอมตามธรรมชาติประเภทหนึ่ง คนเพชรอยู่คู่ตาลโตนดมายาวนานหลายร้อยปี และรู้ถึงกรรมวิธีเฉพาะที่เป็นเคล็ดลับในการดึงสุดยอดความอร่อยของพืชมหัศจรรย์นี้ออกมาได้อย่างเหลือเชื่อ ตาลโตนดที่เริ่มให้ผลผลิตที่สมบูรณ์นั้นจะต้องมีอายุมากกว่า 10 ปี โดยดูได้จากความสูงของตาลโตนดที่แต่ละเมตรใช้เป็นเครื่องบ่งบอกอายุคร่าวๆของต้นตาลได้ เหมือนอย่างเช่นที่เห็นในสวนตาลโตนดแห่งนี้ ด้วยลักษณะลำต้นที่ทอดตัวสูงทำให้ทักษะการปีนต้นตาลกลายเป็นสัญลักษณ์หนึ่งของชาวสวนตาลเมืองเพชร ที่ทุกๆวันต้องปีนป่ายขึ้นไปบนยอดตาลเพื่อนำน้ำตาลปริมาณมากลงมาตามความต้องการที่เพิ่มมากขึ้นของผู้คนที่ชื่นชอบความหวานหอมอันเป็นเอกลักษณ์นี้ ลุงอำนาจเป็นรุ่น2ของสวนตาลที่นี่ครับ ซึ่งปลูกต้นตาลต่อเนื่องมานานหลายสิบปี และนั่นหมายถึงระยะเวลาที่เขาได้สะสมทักษะเกี่ยวกับตาลโตนดจนกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้ ถ้าอยากชิมรสชาติแท้ๆของตาลโตนด การดื่มน้ำตาลสดเป็นวิธีดั้งเดิมที่ดีที่สุดในการทดสอบคุณภาพของตาลโตนด หลังผ่านการต้มน้ำตาลโตนดให้ร้อนพอน้ำเดือด ก็จะให้รสชาติหวานอ่อนๆที่กลมกล่อม โดยเฉพาะถ้าเป็นตาลโตนดในช่วงเดือนที่พอเหมาะยิ่งให้ความรู้สึกหวานชุ่มลิ้นเป็นพิเศษ และเมื่อเคี่ยวน้ำตาลต่อไปอีก 2-3 ชั่วโมง น้ำตาลโตนดในกระทะร้อนๆก็จะเริ่มจับตัวเป็นก้อนเหนียวขึ้นเรื่อยๆ กลายเป็นน้ำตาลโตนดที่พร้อมนำไปแปรรูปให้เกิดรสชาติที่ซับซ้อนขึ้นไปอีก อย่างการนำมาเป็นส่วนผสมของขนมขึ้นชื่อเมืองเพชร นอกจากนี้น้ำตาลโตนดยังใช้เป็นส่วนผสมของอาหารคาวหวานที่เป็นเอกลักษณ์ของเพชรบุรีได้อีกมากมายไม่รู้จบ ไม่ว่าจะขนมตาลนุ่มๆ จาวตาลเชื่อมหวานกรอบ ลอดช่องน้ำตาลข้นสุดอร่อย ไอศครีมตาลโตนดรสเข้มข้น หรือนำมาแปรรูปเป็นน้ำตาลโตนดผงที่ยังช่วยให้ลิ้มรสของตาลโตนดได้ทุกเมื่อไปจนถึงก๋วยเตี๋ยวน้ำแดง ด้วยความผูกพันของเมืองเพชรกับต้นตาลโตนดรวมถึงการชื่นชอบในความหวานนี้มีส่วนช่วยสร้างชื่อเสียงให้กับเมืองเพชรบุรีแล้วยังทำให้เพชรบุรีเป็นอย่างที่เห็นทุกวันนี้ ช่วยสร้างงานให้คนเพชรมีเศรษฐกิจที่มั่นคงผ่านการจำหน่ายผลิตภัณฑ์หลากหลายที่มีจุดเริ่มมาจากตาลโตนด